เจ้าแม่
ครับ
มันขอบเปลือกกันเนาะ
พรีเซนเตอร์หน่อย
แม่
ครับครับ
ขอบเปลือกกันเนาะ
ครับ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 เบิ้ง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 
เอาเปลือกมันเป็นข้าวเจ้าล่ะแต่ว่า
ใช่แม่สุเบิ้งกัน อ่าอ่า
มันเปลือกนะมันเปลือกมัน
พ่อรักกำลังขับรถเกี่ยวข้าวตรงงบตรงงบเล
โอ้ยกับพ่อมันเขาเจ้านั่นนะ
ย
ข้าวเปลือกหรือข้าวเปียก
ชมบรรยากาศบ้านนาเรานะจ๊ะ
บรรยากาศบ้านนาแล้วก็หวานเข้าลงไป
สวยไหมจ๊ะเออไม่ใช่ตรงเนี้ย วันแกจะเคี้ยวเขากินมึงนะเตะแม่ตีเด้
เห็นเข้าก่อน
ยาเขายาหุ้ย
มันเด่นหวาน
ยาเขาพอแดงแพงบอก เตะดัก
หวานลงไป
ยายาไม่บอกของเขา
แล้วก็หวานลงไปหวานลงไปครับ
ยิ้มยิ้มไปนะว่าอาตุดบอกอาตุดว่าอาตุดมาดูข้าวทุ่งนาเร็ว
เอาต้นมันเอา ตดตดตดแม่แม่แม่
นะ
เฮ้ยน้อยยังอ่ะ
อ่ะ
ตด กินตด อยากรู้ไหมถึงตด
มาดูบรรยากาศบ้านนานะจ๊ะ
นี่ก็หวานเข้าลงไปหวาน นี่นี่นี่หวานปุ๊บลงไปปุ๊บลงไป นี่หวานง่า นี่ดู ไม่เป็นตัวอย่าง นี่หนอครับ เลยเรียนเองอย่า นี่ดูไม่ชัดชัด
เออเออมามามาปลาเขาปูสิพังแล้วเร็ว บอกแม่เน่แล้วเร็วมาแล้วปลาเขาปูสิพังปูสิให้ปูสิให้ว่าเป็นเท่าเหรียญ